สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ครับมื้อนี้ พาโอเลี้ยงมาแล่นเล่นเนาะยามมื้อแลงมาชมบรรยากาศยาม มื้อแลงเย็นๆลมเย็นๆบรรยากาศดีครับพี่น้อง พาโอเลี้ยงมาเล่นนำหมู่นำหยังซั่นเด้ แต่ว่าบ่มีคนครับเงียบบรรยากาศเงียบเหงาครับมีโอเลี้ยงเล่นอยู่ผู้เดียวตัวนี้ เล่นแล้วก็เมื่อยครับ เล่นหอยเลย โอ้ยเหงาครับเหงาหอย เหงาหงอย เป็นผู้เดียวเนาะแล่นเล่นอยู่ผู้เดียว เมื่อยแต่บัดนี้ เมื่อยโอ้ลมเย็นครับ เงียบ ช่วงโควิด เงียบ ส่วนโอเลี้ยงก็แล่นเล่นผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เล่นแล้วก็เมื่อยแห้งเศร้าหับหาบอยู่พี่น้อง <laughs> เอ๊ะได้ยินเสียงหยังเนาะบัดนี้ ได้ยินเสียงนี่บ่ได้เด้ หูเพิ่นสิตั้งขึ้นโลด ตั้งที่ลี่โลดเด้หูเพิ่นนี่ เมื่อยครับตอนนี้เมื่อยเซามีแห้งก่อน นอนเซามีแห้งก่อนเดี๋ยวมันสิไปแล่นต่อเด้อบัด โอเลี้ยงขี้ดื้อหน้ามึนคักขนาด ความมึนนี่ให้เพิ่นเลยครับยืนหนึ่งคือกัน โอ้ยบรรยากาศต้นไม้ ลมเย็นๆ จักหน่อยก็สิได้กลับบ้านกลับช่องแล้วล่ะ เริ่มค่ำแล้วยุงก็เริ่มมาแล้วน้องพี่น้องนะขาบยุงเลยขาบยุงแล้ว มันก็เสียงสนใจเสียงนกเสียงกาที่ได้เพิ่นก็ได้พุ่นนก หลายหลาย เสาไฟฟ้า นกหลายขนาด นี่เพิ่นก็เล็งอยู่เด้เพิ่นสิไล่จับนก เพิ่นมักแล่นไล่นก โอ้ยผู้ขานี่ก็เมื่อยคือกันเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวสิพาโอเลี้ยงกลับบ้านแล้ว มืดค่ำละยุงมาแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ